กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะ ช่วงนี้สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะ วันนี้อาจารย์บอกจะคุยกันเรื่องกฎแห่งการป้องกันนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับเอาอีกแล้วเขมรทำพิษอีกแล้วใช่ไหม
เชิญค่ะเอาอีกแล้วอืม
อ่าผมผมจริงๆแล้วชาวบ้านก็มานั่งคุยกับผม เบื่อการที่เราต้องประท้วงเนี่ย
ค่ะ นั่นน่ะสิคะประท้วงแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยอะอาจารย์
เบื่อพอเขายิงมาเราก็ประท้วงแล้วประท้วงแล้วเขมรมันก็เลยด่าเราได้แต่ประท้วง
มันก็ไม่มีอะไร ค่ะ
ผมถึงว่าจริงๆมันมันมันเอกทีนี้ผมจะพูดถึงกฎแห่งการป้องกัน ผมเรียนหลักสูตรวิทยาการทัพเรือนะครับเขาบอกว่ากฎแห่งการป้องกันเนี่ยคือไม่ใช่รอเขายิงก่อน
ค่ะ อืม
นะครับไม่ใช่รอเขายิงก่อนแต่ถ้าเขาตั้งท่าแล้วเราก็ดำเนินการได้
ค่ะ
ทีนี้มีบางคนถามว่าแล้วทำไมทหารไทยไม่ทำนะนี่ผมผมไม่ทราบแต่เพียงแต่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยกตัวอย่างอย่างอิสราเอลเนี่ยครับพอเขาหันปืนมาเนี่ย เตรียมรู้ว่าจะยิงเนี่ยเขาตอบโต้เลย เราไม่อยากให้คนไทยต้องอพยพผวาอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
คือคือเอายกตัวอย่างง่ายๆสมมติ นายกอยู่บ้านแล้วคนข้างบ้านยกปืนเล็งมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คำถามว่าการป้องกันตัวตามกฎหมายเนี่ยเรารอให้เขายิงก่อนหรือเราจัดการได้เลย
อืม
ความจริงถ้ามันใกล้ชิดเหตุการณ์ถึงขนาดที่ว่าถ้าปล่อยให้ทำ
ค่ะ
มันเรื่องอันตรายเราป้องกันได้นี่ผมอยากฝากนะจริงๆผมไม่ได้สอนทหารนะแต่เพียงทหารสอนผมมาอย่างนี้ผมเรียนวิทยาลัยการทัพเรือเขาก็บอกอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ครับก็ฝากไว้แค่นั้นเองครับให้คนไทยได้สบายใจครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เริ่มที่คุณพิเชษฐ์ค่ะอาจารย์ก็ก็เรื่องเดียวกันเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาบอกว่า ทำไมเราจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ตั้งมากมาย แต่เวลามีเหตุการณ์อะไร เราไม่นำมาใช้อะค่ะ เขาคาใจมากค่ะอาจารย์
นั่นแหละเป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้เราเกิดความไม่ไม่เชื่อใจ กองทัพเขาบอกอย่างนั้นแล้วกัน
ค่ะ
ว่าทหารคนต้องเข้มแข็งมากกว่านี้นะแต่ที่ผ่านมาอาจจะเป็นเพราะว่าประเทศไทยกับเขมรและกัมพูชาเนี่ย
ค่ะ
มีรัฐบาลหลายรัฐบาลที่สมคบคิดกันทำธุรกิจที่มันผิดกฎหมายกันมาตลอดไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งหรือมาจากการยึดอำนาจครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนท่านต่อไปคุณปิยะนะคะนี่ก็น่าจะต่อเนื่องจากเรื่องผู้สื่อข่าวช่องดังที่เสียชีวิตนะคะ เขาเลยสงสัยค่ะอาจารย์ว่า
<laughs>
ตกลงว่าไซยาไนด์บ้านเราเนี่ย มันยังหาซื้อได้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเนี่ย
มันหาซื้อยากนะผมก็สงสัยเหมือนกันทำไมเขาถึงเอาไปไปมีอยู่ในส่วนตัวอันนี้นะครับน่าน่าสนใจเพราะคนที่มีไว้ก็เป็นความผิดอยู่แล้วประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยนะครับรอดูว่าศพเนี่ยจะดำจริงหรือเปล่าในประการที่สามที่ผม
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมตั้งข้อสังเกตก็คือ ก็คือว่า เออข่าวเรื่องนี้กลายเป็น กลายเป็นข่าว กลายเป็นข่าวที่มันมันอะไร ดูข่าวกันชั่วโมงชั่วโมงครึ่งบางช่องเนี่ย
ค่ะ
เล่นเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย คือถ้าคนธรรมดาเสียชีวิตเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ไหมมันก็ไม่ใช่ไงผมถึงบอก
อืม ค่ะ
บางทีนะครับเราจะเห็นชัดว่าสังคมไทยนี่พวกใครพวกมัน
ค่ะ
นะผมว่าอันเนี้ยมันความเท่าเทียมไม่เกิดครับ
ค่ะค่ะ ส่วนท่านต่อไปคุณนนทรีค่ะอาจารย์เขาบอกว่าคุณพ่อเขาเนี่ยปีนี้อายุจะแปดสิบห้าแล้วนะคะ นะก็ ปรากฏว่าไปทำบัตรประชาชนหายเขาก็เลยสงสัยว่าอายุขนาดนี้ยังจำเป็นต้องไปต่อบัตรประชาชนหรือไปทำใหม่ไหมคะอาจารย์
ทำครับต้องไปทำครับ
ต้องนะคะ
ผมก็ทำ <laughs> ผมก็ทำแต่ของผมได้สิทธิพิเศษนะ
อ๋อค่ะ ยังไงคะอาจารย์
คือทำแล้วไม่มีไม่มีอายุครับ
อ๋อเหรอคะ อันนี้
อ่า
อันนี้เพราะว่าอะไรคะอาจารย์อาจารย์ถึงได้สิทธิพิเศษตรงนี้
ไม่ไม่มีไม่มีบัตรไม่มีหมดอายุครับ
เป็นเพราะอายุอายุแบบว่าเกินเท่านี้ไปแล้ว
อายุเกินหกสิบ
อ๋อก็คือ
เกินหกสิบ
ก็ถือว่าบัตรนี้ไปตลอดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าบัตรนี้ตลอดไปถ้าถ้าหายก็ทำใหม่ได้แต่เสียอย่างนะบัตรประเภทนี้
อ๋อ ยังไงคะอาจารย์
บัตรประเภทนี้เนี่ยเวลาไปสนามบินนะครับ
ค่ะ
เราจะไปกดไปกดเครื่องอะนะกดเครื่องเช็คอินเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กดไม่ได้สแกนหน้าไม่ได้เพราะบัตรหมดอายุบัตรไม่มีอายุ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าไปไปยื่นที่เคาน์เตอร์สแกนหน้าได้ครับ
แล้ว ค่ะ อ๋ออาจจะไม่ค่อยสะดวกหน่อยใช่ไหมคะ นะ
<laughs>
ส่วนท่านต่อไปคุณปีใหม่นะคะคุณปีใหม่บอกว่าทุกวันนี้ขับรถจะเจอพฤติกรรมของรถจักรยานยนต์นะคะปาดหน้าแบบบางทีเรากำลังออกตัวปาดปื๊ดเปลี่ยนเลนอะไรแบบนี้นะคะเขาก็เลยสงสัยว่าสมมุติถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งชนขึ้นมาแล้วรถเนี่ยก็มีกล้องบันทึกภาพไว้ถ้าเราชนเพราะว่าเขามาปาดหน้าเราเนี่ยเขาถามมาว่าเราไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องรับผิดชอบอันนั้นมันเป็นนิสัยถาวรของพวกมอเตอร์ไซค์ครับ
ค่ะ อืมนะคะคือนอกจากเราไม่รับไม่ต้องรับผิดชอบแล้วเขาเขาน่าจะรับผิดชอบเราไหมคะอาจารย์เพราะว่า
ใช่ใช่เขาต้องจ่ายค่าเสียหายให้เราตัดปาดหน้าเอ่ยเห็นไหมหรืออย่างที่เราก็เห็นว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วยกเท้าถีบกระจกรถยนต์อะไรเงี้ย
รถเราเสียหายนะ ค่ะ อืม
แล้วย้อนสอนอย่างเงี้ยผมต้องบอกว่าอันนี้จริงๆมันเป็นตัวชี้วัดเล็กๆนะครับว่า
ค่ะ
ประสิทธิภาพของการบังคับใช้กฎหมายเราใช้ไม่ได้ครับ
ค่ะ ส่วนคุณพิภพบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย คุณพ่อได้บริจาคที่ดินให้วัดแล้วมีการแบบเขียนระบุกันไว้ชัดเจนว่าให้มีการก่อสร้างเป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะคะเขาบอกว่าปีนี้ผ่านมาเกือบสามปีแล้วเนี่ยทางวัดยังไม่ได้มีโครงการที่จะดำเนินการก่อสร้างอะไรเลยแล้วคุณพ่อก็เสียชีวิตไปแล้วก็เลยถามว่าในฐานะลูกเนี่ยเขามีสิทธิ์เรียกที่ดินคืนได้หรือเปล่าคะอาจารย์
โฉนดโอนหรือยัง
อืมอันนี้ไม่ได้บอกด้วยค่ะ
เอาละโฉนดโอนหรือไม่โอนไม่ไม่สำคัญนะสำคัญว่าถ้าวัดไม่สร้างเรียกคืนได้ครับ
อ๋อค่ะ
เพราะเรายกให้เพื่อวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งเมื่อผู้รับโอนไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ขอคืนได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะแล้วระยะเวลาสามปีเนี่ยมันมันมันพอหรือยังคะที่จะแบบว่าเรียกคืนเนี่ยค่ะ
แล้วแต่ก็ถ้าเขาไม่มีที่จะแต่ท่าทีจะสร้างเราก็มีหนังสือแจ้งว่าขอที่คืนเพราะคุณไม่คิดจะสร้าง
ค่ะ ค่ะ นะแล้วก็ท่านต่อไปคุณอัครวิทย์นะคะเขาบอกว่าบริษัทเขาเนี่ยอยู่ในย่านชุมชนแล้วเขามักจะเจอพฤติกรรมของคนที่แบบว่ามายืนถ่ายคลิปอะไรหรือเอาไปทำอะไรเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเขาก็เลยสงสัยว่าสมมุติถ้าเกิดเขาเขาจะแบบว่าเฮ้ยไปไปห้ามหรือไปต่อว่าว่าเฮ้ยคุณไม่มีสิทธิ์มาถ่ายคลิปในที่สาธารณะแบบนี้เขาถามว่าเขาทำได้ไหมคะอาจารย์
อันนี้อันนี้ต้องยังสงสัยอยู่ว่าเขาไปถ่ายทำไมถ้าถ่ายสถานที่คงยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ่ายบุคคลนี้ไม่ได้เด็ดขาดครับ
อืม อ๋อคือถ้าเขาเล็งมาทางทางคนเนี่ยเราเรามีสิทธิ์ที่จะไปบอกเขาใช่ไหมคะ
ไม่ได้ ครับผม
อ๋อค่ะวันนี้เติมมาหกคำถามนะคะรวมกับสัปดาห์ที่แล้วก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คำถามแล้วค่ะอาจารย์
โอเคครับ ของคุณสุนันท์น้ำท่วมไหม
น้ำท่วมไหม ทางเข้าโรงงาน
ทะเลหนุนไหม
ทางเข้าโรงงานท่วมค่ะอาจารย์แถวๆนั้นนะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
พระรามสอง
โรงงานไม่ท่วมมันก็ยังชั่วเนาะ
อ่าท่วมแต่ทางเข้านะคะ
<laughs> โอเคครับอ้าวแค่นี้ครับพรุ่งนี้คุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด